วิดีโอนี้นะคะ พวกเราขอนำเสนอแผนธุรกิจโรงงานรีไซเคิลกระดาษค่ะ กระดาษรีไซเคิลคือกระดาษที่ถูกใช้งานแล้วพร้อมนำทิ้ง และถูกเข้าสู่กระบวนการแปรรูปเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ โดยวัตถุประสงค์หลักในการรีไซเคิลกระดาษคือ การลดต้นทุนค่าใช้จ่าย ลดโลกร้อน รวมถึงประหยัดทรัพยากรธรรมชาติ ประโยชน์ที่ได้รับจากการรีไซเคิลกระดาษ ทางด้านเศรษฐกิจ ลดค่าใช้จ่ายในการผลิตกระดาษ เนื่องจากสารเคมีและเยื่อกระดาษบางประเภท จะต้องนำเข้าจากต่างประเทศเพื่อผลิตกระดาษ การที่นำกระดาษกลับมาใช้ใหม่ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับรัฐ ในการนำเข้าวัสดุที่ผลิตกระดาษค่ะ และยังช่วยสร้างงาน สร้างรายได้ และสร้างอาชีพให้กับชุมชนอีกด้วย ที่ตั้งโรงงาน จังหวัดสมุทรปราการ อำเภอพระสมุทรเจดีย์ ตำบลแหลมฟ้าผ่า ผังโรงงานแบ่งออกเป็นสามส่วนใหญ่ๆ ก็คือ ส่วนสำนักงาน ส่วนลานจอดรถกลางแจ้ง และส่วนตัวโรงงาน วัตถุดิบและอุปกรณ์ วัตถุดิบ กระดาษที่นำมารีไซเคิล สารเคมี เครื่องจักร เครื่องแยกกระดาษ เครื่องย่อยกระดาษ เครื่องเปลี่ยนเยื่อกระดาษให้เป็นกระดาษ เครื่องทดสอบกระดาษ เครื่องตัดกระดาษ และยานพาหนะ ขั้นตอนการผลิต ขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะรับซื้อกระดาษจากโรงงานของเก่า หรือสำนักงานนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะนำกระดาษมาแยกโดยเข้าเครื่องแยกกระดาษค่ะ จากนั้นนำเยื่อกระดาษที่แยกแล้วนำไปเข้าเครื่องย่อยกระดาษ เครื่องย่อยกระดาษนะคะ ก็จะส่งกระดาษไปยังเครื่องเปลี่ยนเยื่อกระดาษให้เป็นกระดาษ เมื่อได้กระดาษแล้วก็จะตัดกระดาษตัวอย่างออกมาทดสอบ ด้วยเครื่องทดสอบกระดาษก่อนค่ะ พอทดสอบกระดาษเสร็จแล้ว เราก็จะนำกระดาษมาตัดตามขนาดที่เราต้องการค่ะ แผนการตลาด สภาวะการแข่งขันทางการตลาด มีคู่แข่งรายใหญ่เป็นเจ้าของตลาดเดิม มีการวางขายสินค้าในที่ใกล้เคียงกัน คู่แข่งมีการโฆษณาและจัดโปรโมชั่นจำนวนมากมาย จุดเด่นของผลิตภัณฑ์เรานะคะ ผลิตภัณฑ์เราใช้งานได้ดี ปริ้นแล้วหมึกติดทนนาน ราคาถูก สีสันรูปลักษณ์สดใส และผลิตจากกระดาษที่ใช้งานแล้วค่ะ ราคาสินค้าขายส่งนะคะ หนึ่งหน่วยมีกระดาษ สองพันห้าร้อย แผ่น ขนาด ส องร้อยสิบ คูณ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด มิลลิเมตร ราคาขายต่อหน่วยคือ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทค่ะ กลุ่มเป้าหมายของเรานะคะก็จะเป็นนักเรียนนักศึกษาและพนักงานทั่วไปเลยค่ะ การโฆษณาของเรานะคะ จะใช้สินค้าของเราเป็นการโฆษณาภายในตัวของเราเองค่ะ จะออกแบบให้มีสีสันสดใสสื่อถึงผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ และก็จะมี คิว อาร์ Code เพื่อจะสามารถสแกนสั่งซื้อออนไลน์ได้นั่นเองค่ะ เป้าหมายทางการตลาดของเรานะคะ ก็จะวางขายในห้างชั้นนำทั่วไปเลยนะคะ ก็อย่างเช่น Big C Tesco Lotus ค่ะ รายละเอียดค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ รายละเอียดต้นทุนที่ใช้ ที่ดิน ห้า ล้านบาท อาคารโรงงาน สิบ ล้านบาท เครื่องจักร สิบสี่ล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยบาท ยานพาหนะ สี่ ล้านบาท เครื่องใช้ในสำนักงาน สามแสนบาท เงินหมุนเวียน ห้าล้านแปดแสนสองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยบาท รวมเงินลงทุนทั้งสิ้น สี่สิบ ล้านบาทค่ะ รายละเอียดเงินลงทุน แบบที่หนึ่ง เงินส่วนตัว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดเป็น สี่สิบ ล้านบาท แบบที่สอง เงินส่วนตัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กู้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเงินส่วนละ ยี่สิบ ล้าน อัตราดอกเบี้ย หกเปอร์เซ็นต์ กู้ธนาคารออมสิน แบบที่สาม เงินกู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดเป็น สี่สิบ ล้านบาท อัตราดอกเบี้ย หกเปอร์เซ็นต์ กู้ธนาคารออมสินค่ะ ระยะเวลาในการคืนทุน แสดงให้เห็นดังกราฟนี้เลยค่ะ เงินส่วนตัว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาในการคืนทุน หนึ่งจุดสี่เจ็ด ปี เงินส่วนตัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กู้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาในการคืนทุน หนึ่งจุดสามเก้า ปี เงินกู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาในการคืนทุน สองจุดสามสอง ปีค่ะ และนี่คือกราฟจุดคุ้มทุนค่ะ จุดคุ้มทุนเงินส่วนตัว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีหน่วยผลิตที่ต่ำสุด รองลงมาก็จะเป็นเงินส่วนตัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กู้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และที่สูงที่สุดนะคะ ก็จะเป็นเงินกู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ และนี่คือทั้งหมดของรายละเอียดธุรกิจของเรา จัดทำโดยนางสาวณัฐมนเพชรยอด และนางสาวอาภากรเพียงโคตร ขอบคุณที่รับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ